คลิปนี้เราก็มีแพลตฟอร์ม XPrime มารีวิวค่ะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสร้างรายได้ ลงทะเบียนครั้งแรกแจกฟรีทันทีคนละ หนึ่ง USDT หรือ สามสิบสาม บาทนั่นเองนะคะ และบอกเลยว่าแพลตฟอร์มตัวนี้สายฟรีสามารถเล่นได้ถอนได้เล่นครบ สามถึงเจ็ด วันสามารถกดถอนเข้ากระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ตได้เลยนะคะ ซึ่งแพลตฟอร์ม XPrime ตัวนี้นะคะ มีผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์จำนวนมาก ซึ่งเป็นผู้นำทีมอย่างแบบมืออาชีพนะคะ ในการบริหารกองทุนสกุลเงินดิจิทัลนะคะอ่าเป็นสกุลเงินดิจิทัลขนาดใหญ่ ทีมเทคนิคนะคะของเราทำการดูแลอย่างใกล้ชิดและผู้จัดการกองทุนนะคะ และใช้โมเดล เอ ไอ ชั้นนำของโลกค่ะ อย่าง จี พี ที สี่ นะคะ ตัวนี้เพื่อจัดการกองทุนและเพิ่มประสิทธิภาพกลยุทธ์ด้วยการสนับสนุนของเทคโนโลยีสูงสุดเหล่านี้ของแพลตฟอร์ม XPrime นะทุกคนจะสามารถปรับปรุงจัดการนะคะ และผลตอบแทนจากการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจนะทุกคน ก็ทำการลงทะเบียนนะคะ รับไปเลยฟรีๆสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกลงทะเบียนครั้งแรกรับไปเลย หนึ่ง USDT หรือ สามสิบสาม บาทนั่นเองนะคะ เพื่อซื้อกองทุนและรับปันผลในส่วนนี้นะคะ สายฟรีสามารถเล่นได้และถอนได้ค่ะ แค่สมัครก็มีรายได้เข้ากระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ตแล้วทุกคน วิธีการสมัครง่ายๆเลย ทันทีที่กดลิงก์มาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ช่องแรกค่ะ ให้เพื่อนๆกรอกอีเมลของเพื่อนๆค่ะ ช่องที่สองตั้งรหัสเข้าสู่ระบบค่ะ ช่องที่สามยืนยันรหัสค่ะ และช่องที่สี่ตั้งรหัสการถอนเงินค่ะ ช่องที่ห้าให้เพื่อนๆยืนยันรหัสการถอนเงินค่ะ เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าของใครไม่มีรหัสเชิญของเพื่อนตรงนี้จะไม่สามารถกดลงทะเบียนได้นะทุกคน และขั้นตอนสุดท้ายในการสมัครง่ายๆเลย ก็กดลงทะเบียนในปุ่มสีฟ้าตรงนี้ค่ะ พอเราทำการลงทะเบียนเสร็จนะคะ เขาก็จะขึ้นแจ้งแบบนี้เลย เราก็มาอ่านรายละเอียดบนแพลตฟอร์มเขาได้ทุกคน ซึ่งแพลตฟอร์มของเขานะคะ ทันทีที่เราทำการสมัครสมาชิกเข้ามาหรือลงทะเบียนมา เขาจะแจกฟรีๆเลยคนละ หนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ เงินไทยก็อยู่ที่ สามสิบสาม บาทนี่นะคะ เราก็จะได้รับตรงนี้เลยแบบฟรีๆค่ะทุกคน ซึ่งเรานำเงินหนึ่งดอลลาร์ตรงนี้นะคะมาสร้างรายได้ได้เลยนะทุกคนอ่ะเลื่อนลงมาดูรายละเอียดข้างล่างค่ะเขาก็จะมีให้เราทำการกดสร้างรายได้นะคะ ก็กดปุ่มลงทุนตรงนี้เลยค่ะลงทุนตอนนี้นะคะ นี่เราจะมีรายได้ในส่วนนี้ค่ะ อ่าเลื่อนขึ้นมานะทุกคน เราจะมีรายได้ในส่วนนี้นะคะ ซึ่งทันทีที่เรากดซื้อนะคะในจำนวนหนึ่งดอลลาร์นะคะที่เขาแจกเรามาอ่าตัวนี้เล่นครบเจ็ดวันเราสามารถกดถอนเข้ากระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ตเราได้เลยนะทุกคน อ่านี่นะคะเราก็จะได้รับตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาดูนะคะตัวที่สอง ตัวที่สองตรงนี้นะทุกคน ตัวที่สองตรงนี้นะคะอ่าเราสามารถลงทุนได้ที่สองร้อยดอลลาร์นะคะเราก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาเจ็ดวันนะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกนี่เราสามารถเลือกได้ค่ะอ่าแล้วก็ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นการเข้ามาสร้างรายได้อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวยี่สิบดอลลาร์ตรงนี้เราจะได้รับอ่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นระยะเวลาเจ็ดวันเช่นกันค่ะ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็กดลงทุนค่ะ แล้วก็เลือกตัวแรกเลยนะคะแบบนี้ค่ะ เราก็จะมีรายได้ในส่วนนี้นะทุกคน อ่ะก็ใส่เป็นหนึ่งดอลลาร์ของเราที่เราได้รับมาค่ะเสร็จแล้วก็กดยืนยันโอเคลงทุนสำเร็จนะคะแค่นี้เราก็มีรายได้แล้วนะคะ อ่ะตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นระยะเวลาสามวันนะทุกคนเขาจะมีสองตัวนะคะอ่าตัวที่สองข้างล่างอ่าเพื่อนๆเลือกเป็นตัวเจ็ดวันได้เช่นกันตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดวันนะคะ อ่าสิบวันอ่า แล้วเราก็ใส่จำนวนตัวนี้ได้เลยถ้าเพื่อนๆทุนเยอะก็ใส่ไปเลยนะคะหนึ่งร้อยดอลลาร์ตรงนี้ก็จะมีรายได้ในส่วนนี้เหมือนกันนะคะตัวนี้เราก็ทำการกดลงทุนไปแล้วนะคะ แล้วเรามาดูวิธีการเติมนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากจะมีรายได้เพิ่มมาอีกเนาะนอกจากตัวที่เขาแจกแล้วเราก็สามารถมาเติมได้นะคะ ชาร์จพลังตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ทำการแคปหน้าจอนะคะนี่แคปหน้าจอตรงนี้หรือนะคะจะคัดลอกสำเนาในปุ่มข้างล่างค่ะ อ่าคัดลอกสำเนาในปุ่มข้างล่างตรงนี้นะคะแล้วก็มาทำการเติมนะคะสามารถเติมได้ในหลายๆสกุลเงินนะทุกคน อ่าเขาก็มีหลายๆสกุลเงินให้เราเลือกนะคะ เพื่อนๆจะเลือกเป็น USDT ที อาร์ ซี ยี่สิบ หรือจะเป็น ที อาร์ เอ็กซ์ ก็ได้เช่นกันนะคะ สามารถเลือกเติมได้เลย ตามที่เราสะดวกค่ะ เติมปุ๊บเงินก็จะเข้าระบบทันทีนะคะ อ่าทีนี้ค่ะมาดูตรงขีดสามขีดค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาทำการคัดลอกลิงก์ในปุ่มนี้นะคะ เอาไปแชร์แนะนำเพื่อนเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนได้เลย เขาก็จะมีระดับค่าคอมมิชชั่นแจ้งรายละเอียดเรานะคะ ก็เริ่มต้นที่ระดับหนึ่งค่ะ รับค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ ระดับสอง รับค่าคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และระดับสาม รับค่าคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ เอาไปแชร์แนะนำเพื่อนได้เลย ตัวนี้ก็คือตัวเงินที่เราได้รับฟรีมานะทุกคน อ่ะ ก็เป็นแพลตฟอร์มมาใหม่นะคะ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะ ส่วนการถอนค่ะ เราก็เลื่อนมานะคะ เลื่อนมา มาดูในหมวดของการถอนค่ะ กดมาที่ถอนตรงนี้ค่ะ กดจิ้มเข้ามาเลยเริ่ม การถอนก็จะมีทั้งหมด สาม สกุลเงินให้เราเลือกถอนนะคะ นี่เลย ก็จะมี USDT ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ ที อาร์ ที อาร์ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ USDT บี อี พี ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้สามารถถอนขั้นต่ำก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ทุกคน สามารถถอนขั้นต่ำนะคะ ก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ นี่นะคะจำนวนการถอนขั้นต่ำของเขา เขาก็จะมีรายละเอียดแจ้งนะคะ ถอนได้สูงสุดไม่จำกัดค่ะ การถอนก็ง่ายๆเลยทันทีที่มียอดครบนะคะ ในการถอนขั้นต่ำก็ใส่ที่อยู่กระเป๋าของเรานะคะ ใส่จำนวนเงิน แล้วก็ใส่รหัสการถอนของเรา เสร็จแล้วก็กดยืนยันการถอนในปุ่มข้างล่างนะคะ แค่นี้อ่าเราก็เป็นอันว่าถอนเงินสำเร็จเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเราจะมาอัปเดตการถอนให้ดูอีกทีนะคะ โอเคนะคะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มประมาณนี้เลย เป็นตัวสร้างรายได้นะคะอ่าเป็นแพลตฟอร์มตัวใหม่ล่าสุดค่ะทุกคน เพื่อนๆสามารถเติมเงินลงทุนมาสร้างรายได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็มีหลายๆตัวให้เราเลือกทำการลงทุน ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เข้าใจก็สามารถทักสอบถามรายละเอียดนะคะ จากฝ่ายบริการลูกค้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีเริ่มต้นในการสร้างรายได้นี่นะคะ มีหลากหลายให้เราเลือกเข้ามาสร้างรายได้นะคะ เริ่มทำการลงทุนขั้นต่ำเพียงหนึ่งดอลลาร์เท่านั้นค่ะ อ่า แล้วก็อยู่ข้างล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นกองทุนพรีเมียมนะคะ ตัวนี้สามารถลงทุนได้ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะทุกคน นี่สามารถลงทุนได้ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ เราก็จะมีรายได้ในหมวดนี้นะคะ กดจิ้มเข้ามาได้เลย นี่คือรายละเอียดของเขาค่ะ อ่า เราจะสามารถสร้างรายได้ในตรงนี้นะคะ ก็คือจำนวน ยี่สิบ วันนะคะ ก็จะมีรายได้ในทุกๆวันค่ะ โอเคนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิป เพื่อรับเงินทุนฟรีได้เลย หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสาม บาทฟรีๆค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ